สำหรับห้องน้ำห้องนี้นะครับมันมีปัญหาตรงที่ว่า กดน้ำไม่ค่อยลงนะครับ อันนี้คือผมแก้ไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนแรกเนี่ยมันลงช้ากว่านี้นะครับนี่ด้วยการ เปิดนะครับเปิดรูระบายนะครับ ตรงนี้นะครับแต่ปัญหาที่ตามมาคือมีกลิ่นนะครับมีกลิ่นมานะครับ มันเป็นรูที่เอาไว้ยึดพุกนะครับติดกับพื้นนะครับ2รูผมก็ไปเปิดในYouTube ดูนะครับเขาแก้แบบนี้นะครับให้มันมีรูระบาย ตอนนี้ก็จะมาดูว่า ปัญหาตรงนี้มันจะต้องไปจบที่ท่อจากถังแซกนะครับที่ ถังขับถ่ายนะครับด้านนอกมันอาจจะตันก็ได้นะครับรูระบายนะครับไปเดี๋ยวเราไปลองดูกัน เรามาตามหางูเหล็กกัน อันนี้เท่าไหร่เนี่ย39 บาทนะ มันถูกจังวะ เราจะเอางูเหล็กไปทะลวงท่อน้ำกันนะครับ พอดี ห้องน้ำผมมันตันอะ มันไม่ได้ เอา5 เมตรไปเลย3 เมตรก็พอมั้ง เอา5 เมตรแล้วกันเอา70 กว่าบาท ผมจะซื้องูเหล็กนะครับ5 เมตร70 กว่าบาทที่ DIY นะครับลองดูฮะ ว่าจะแก้ปัญหาได้หรือเปล่านะครับ ห้องน้ำมันก็เต็มไปนานละ ครับตอนนี้เราก็ซื้อมาแล้วนะครับเป็น งูเหล็กนะครับความยาว5 เมตร70 กว่าบาทนะครับซื้อที่ DIY นะครับ ก็ผมก็จะดูวิธีใช้เขาหน่อยนะฮะ เกิดมาก็ยังไม่เคยใช้เลยนะครับ แก้ปัญหาสุดท้ายก็คงจะต้อง จบที่งูเหล็กนี่แหละครับเพราะว่า ถ้าผมทะลวงไปแล้วนะครับรูระบายนะครับ รูระบายของ ถังบำบัด ถังแซด บ่อเกอะผมเนี่ย มันทะลวงไปแล้วเนี่ยมันยังตันอยู่เนี่ย ผมคิดว่าจะต้องจ้างเขามาดูดส้วมแล้วนะครับถ้าตรงนี้ยังไม่จบนะครับ ตัวงูเหล็กลงไปนะครับเราจะทะลวงมันนะครับ5 เมตร ผมก็ไม่รู้ว่าทำยังไงนะ ผมก็จะใส่ลงไปก่อน เอาอย่างโอ้ยเอาไปลงไป ไปดูสิครับว่ามันจะมีอะไรบ้าง โหไปสุดเลยเว้ยเอาวะ5 เมตรกู ไปดูว่าเราจะได้อะไรขึ้นมาบ้างนะครับลองดูดิ ทะลวงบ่อขี้ นะครับ โอ้โห ตันนะครับ นี่ครับเพื่อนๆ ดูนี่ฮะ โอ้ย มันตันครับ เห็นไหม มันตันจริงๆนะครับ เดี๋ยวผมจะล้างนะครับ
ตันเหรอ
ใช่ ตอนนี้พ่อเอามือจับขี้เลยตอนเนี้ย
จับขี้
ใช่ เรียบร้อยครับ นี่ฮะ นี่ฮะ เรียบร้อย เรียบร้อยฮะ โอเค หลังจากที่เราทะลวงท่อเรียบร้อยแล้วนะครับ มันจะเป็นยังไงบ้างครับ ลองมาดูฮะ เดี๋ยวเราเอาอะไรลองมาใส่ดูฮะ แป๊บนึงนะ ผมจะลองเอาโอรีโอนะครับ บีบ
อ๋อ เอาโอรีโอทำไม
บีบใส่ลงไป ว่ามันจะเป็นไงบ้างนะฮะ
พ่อเอาโอริโอทำไมอ่ะ พ่อเอาโอริโอทำไมอ่ะ เอาโอริโอไปทำไมอ่ะ
ลองครับ ลองน้ำ นะ ถือว่าโอเคฮะ เรียบร้อยดี ผ่าน